ห้า มือถืองบราคาไม่เกิน สี่พัน บาท สวัสดีครับเพลงครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดู ห้า มือถือที่น่าสนใจนะครับ ในงบราคาไม่เกิน สี่พัน บาท จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิป แต่ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ เป็นมือถือจากค่าย Realme นะครับสำหรับ Realme รุ่นนี้ก็ออกแบบมาได้น่าสนใจนะครับสำหรับทางด้านของ Realme C ยี่สิบเอ็ด เปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ให้จอมาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอ เอช ดี Plus ความละเอียดของหน้าจอ หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ส่วนค่า พี พี ไอ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ นะครับ และมีค่า Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ Realme C ยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับชิปเซตของ MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa-Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สาม กิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในเรื่องของกล้องนะครับ Realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ก็ให้กล้องมาที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ บี แอนด์ ดับเบิลยู ให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอในระดับ เอช ดี สามสิบ เฟรม ส่วนทางด้านบลูทูธนะครับ ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สีมีให้เลือก สอง สี สีดำและสีน้ำเงินนะครับ สำหรับทางด้านของราคาที่เราสำรวจมานะครับ Realme C ยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้ก็ปัจจุบันวางขายอยู่ในราคาประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มาดูมือถือในงบราคาไม่เกิน สี่พัน บาทในรุ่นที่ สอง กันเลยนะครับ สำหรับรุ่นที่ สอง เป็นรุ่นของ SAMSUNG นะครับ สำหรับ SAMSUNG รุ่นนี้เป็น SAMSUNG รุ่น Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส เปิดตัวในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอ เอช ดี Plus ความละเอียดของหน้าจอ หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ส่วนค่า พี พี ไอ นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ มาดูที่ชิปของ SAMSUNG Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส กันบ้างนะครับ มาพร้อมกับชิป MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa-Core ความเร็วของชิป พี สามสิบห้า Octa-Core รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับ ใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับในรุ่น Galaxy A ศูนย์ สาม เอส รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสามจุดหนึ่ง แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุนะครับ สี่ จิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ หกสิบสี่ จิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้อยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ และในส่วนของกล้องก็ให้กล้องมาที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์มาโครให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor ให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ในระดับ เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ และ Bluetooth นะครับให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อให้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความจุแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รุ่นนี้ก็ให้ทางด้านของชาร์จไวมาด้วยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สีมีให้เลือก สอง สี สีดำและสีน้ำเงินนะครับ สำหรับราคาที่เราสำรวจมานะ ปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส มาดูมือถือในรุ่นที่ สาม กันต่อเลยนะครับ เป็นมือถือจากค่าย Motorola นะครับสำหรับ Motorola รุ่นนี้เป็นรุ่น Moto อี เจ็ด นะครับ เปิดตัวในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอ Full เอช ดี Plus นะครับ รุ่นนี้ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับ ส่วนค่า พี พี ไอ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นะครับสำหรับชิปใน Moto อี เจ็ด รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้ชิปเป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa-Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับ ใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ และทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุนะครับ สี่ จิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกัน หกสิบสี่ จิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ ในเรื่องของกล้องนะครับ สำหรับกล้องหลังให้กล้องมาที่ สอง เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ในระดับ เอช ดี สามสิบ เฟรม ส่วน Bluetooth ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ มีรูหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้นะครับ และทางด้านของแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สีที่วางจำหน่ายนะตอนนี้มีสีเทาสีเดียวนะครับ ส่วนราคาที่สำรวจมานะปัจจุบันนะครับ จะวางจำหน่ายอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับรุ่น Motorola Moto อี เจ็ด นะครับ มาต่อกันในรุ่นที่ สี่ เลยนะครับ เป็นมือถือจากค่ายโนเกียนะครับสำหรับโนเกียปีนี้ก็เปิดตัวมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับ ส่วนรุ่นที่ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท ก็จะเป็นรุ่นของ NOKIA G10 เปิดตัวเมื่อเดือนเมษายนปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้วเป็นจอ เอช ดี Plus ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ มีค่า พี พี ไอ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ ทางด้านของชิปในรุ่น Nokia G สิบ นะครับ ก็มาพร้อมกับชิป MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า Octa Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน จี พี ยู ใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง และเราไปดูทางด้านของระบบปฏิบัติการกันบ้าง มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด แรมมีให้เลือกหนึ่งความจุ สี่ กิกะไบต์ และ ROM มีให้เลือกหนึ่งความจุนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ไปดูที่เรื่องของกล้องนะครับ ในส่วนของกล้องให้กล้องมาที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เลนส์ macro ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ในระดับ เอช ดี สามสิบ เฟรม และบลูทูธในรุ่น Nokia G สิบ นะครับ ให้มาเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ และให้ชาร์จไวมาด้วยนะครับ อยู่ที่ สิบ วัตต์ สีมีให้เลือก สอง สี สีม่วงและสีน้ำเงิน สำหรับราคาในรุ่น Nokia G สิบ ที่เราสำรวจมานะ ปัจจุบันจะวางขายอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาถึงมือถือรุ่นที่ ห้า เป็นรุ่นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เป็นมือถือจากค่าย vivo สำหรับ vivo รุ่นนี้เป็นรุ่น vivo วาย สาม เอส เปิดตัวในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็นจอ เอช ดี Plus ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ส่วนค่า พี พี ไอ นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด พี พี ไอ ทางด้านของชิปใน vivo วาย สาม เอส นะครับ ก็มาพร้อมกับชิป MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ใช้เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ มาดูที่ระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับมาด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด แรมมีให้เลือกหนึ่งความจุ สาม กิกะไบต์ รอมมีให้เลือกหนึ่งความจุเช่นกันนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ในเรื่องของกล้องทางด้านของ vivo วาย สาม เอส ให้กล้องมาที่ หนึ่ง เลนส์นะครับ ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหลัง กล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล สามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับ เอช ดี สามสิบ เฟรม และบลูทูธนะครับ ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็น Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ สีมีให้เลือก สอง สี สีน้ำเงินและสีขาว ส่วนราคาที่เราสำรวจมานะปัจจุบันนะครับ สำหรับรุ่น vivo วาย สาม เอส วางขายอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเปคและราคาคร่าวๆของมือถือ ห้า รุ่นในงบไม่เกิน สี่พัน บาทที่ได้สรุปให้ได้รับชมในคลิปนี้ ราคาในแต่ละร้านหรือราคาในแต่ละช่วงนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือเช็คข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อ และทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่นำให้ได้รับชมนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดหรือสเปคอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ